สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Channel YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ ลูกโป่งอยู่ที่ร้านขายของของยายนะคะ เป็นสหกรณ์ในโรงเรียน โอเคนะ วันนี้นะคะมีพี่โอปอขอมาอีกแล้วนะคะ ให้รีวิวของที่พี่โอปอจะซื้อไปครั้งที่สองนะคะ นี่นะคะคืออันนี้คือติดจองแล้วนะคะ พี่โอปอเป็นคนจองนะคะ มันก็สโลว์อยู่นะ มันสโลว์อยู่แต่ว่าถุงมันเล็กไง แล้วทีนี้มันบีบแล้วมันไม่ได้ มันป่องๆพองๆ
สโลนี่หมายถึงมันนุ่มบ่
เปล่าค่ะ เดี๋ยวบอกแป๊บนึง รีวิวเสร็จก่อน มันนุ่มมากเลยนะคะ แล้วมันก็สโลว์ด้วยนะ อันนี้ติดจองแล้วนะคะ ในราคา หกสิบบาทนะคะ มีแท็กนะคะ มีแท็กนะ มีหลอด แล้วก็ อันนี้นะคะ คืออันนี้เป็นที่ขายของนะคะ ยายอีกคนนึงนะคะ แต่ว่า ยายคนหนึ่งก็สอนที่โรงเรียนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ขายของ ยายคนนี้ขายของ ยายคนหนึ่งสอน อันนี้นะคะ ไม่มี อันนี้ไม่ติดจองนะคะ ไม่มีจองนะ อันนี้ยังไม่มีใครจองเลย อันนี้รีเฟกเยอะมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นลูกโป่งขายแค่ สามสิบบาทนะคะ แต่นี้ติดจองแล้วนะคะ หกสิบ นี่ สามสิบ สีชมพูสโลนะ สามสิบบาทนะคะ แล้วก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ medium ค่ะ medium แฮมเบอร์เกอร์นะคะ สิบ บาทเท่านั้นค่ะ เพราะว่าหน้ามันลอกเพิ่งซื้อมา วันก่อนเองนะคะ หน้ามันฉีกออก สิบ บาทนะครับ โอเคค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นนะคะ แต่ว่านี้ไม่ขายนะคะ นี่เป็นของลูกโป่งเองนะคะ อันนี้ทุกคนมีแน่นอน หรือใครไม่มีแล้วนี้ลูกโป่งไม่รู้นะ ส่วนมากก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ อันนี้ โลมากนะคะ ชอบมาก หอมมาก นี่ฮัลโหลมากนะคะ คุมม้ามีเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแต่นานนมแล้วนะคะ สโลว์ด้วย ฮัลโหลมาก ไปแช่ตู้นี้แบบ หืม สโลว์ แท็กอยู่บ้านนะคะ ลูกโป่งไม่ได้เอามาด้วย แล้วส่วนแอปที่ลูกโป่งใช้ถ่ายนะคะ ทุกคนก็น่าจะมีนะคะ นี้คือถ้าถามมาลูกโป่งขอไม่ตอบนะ สโลนะคะชอบมาก สโล สโลเลยขนาดนี้ คือมันดูในนี้มันจะไม่ slow มันมันจะไม่ค่อย slow ใช่ไหม เพราะว่าลูกโป่งดูคลิปหลายคนแล้วแต่ว่าเจอตัวจริงแล้วมันจะ slow มาก นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกโป่งก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ หมดเวลาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ